ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจ
ทุกข่าวสารในพื้นที่ชายแดนใต้
ติดตามได้ใน
ใต้สันติสุข
ช่วง เกาะกระแส
กลับมาในช่วงนี้กับรายการใต้สันติสุขนะครับในช่วงนี้ในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้ของเราในช่วงนี้เหมือนที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตัวเลขในแต่ละวันคุณสุภาพรนะครับมีผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ใช่น้อยนะในแต่ละวันของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับอย่างเช่นในส่วนของผู้ติดเชื้อในแต่ละวันอย่างวันนี้เนี่ยปรากฏว่าใน10จังหวัดเขาเรียกว่าเป็นผู้ติดเชื้อสูงสุดก็ยังคงมีจังหวัดพื้นที่จังหวัดภาคใต้ของเราอยู่ก็คือสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาเนี่ย500กว่ารายปัตตานี532รายยะลา475รายนราธิวาส331รายส่วนจังหวัดสตูลก็114ราย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางกับในส่วนของพื้นที่อื่นๆที่อาจจะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงณเวลานี้นะครับทีนี้พอมีเรื่องของปัญหาของผู้ติดเชื้อจำนวนเพิ่มมากขึ้นมันก็ส่งผลกระทบเรื่องของจำนวนเตียงการรักษาพยาบาล
ค่ะ
นะครับทีนี้จะต้องทำยังไงล่ะในเรื่องของเตียงในเมื่อเตียงไม่พอก็ต้องมีการจัดตั้ง CI และ HI เพื่อที่จะรองรับแต่ในส่วนของพื้นที่จังหวัดสตูลการจัดตั้ง
ค่ะ
CI และ HI มีการดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ฟังไปติดตามรับฟังบทสัมภาษณ์ของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับนายเอกรัฐหลีเสนในเรื่องของการรักษากลุ่มผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด -19 สีเขียวในรูปแบบของ CI และก็ HI เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ในส่วนของการเปิด CI และก็ HI ด้วยนะครับรองรับผู้ติดเชื้อ การจัดลำดับการดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูลในขณะนี้เนี่ยนะครับโรงพยาบาลหลัก นะครับค่อนข้างจำกัดโรงพยาบาลสนามค่อนข้างจำกัดเราพยายามเปิด CI ขึ้นมาทุกอำเภอซึ่งดำเนินการไปแล้วในขณะนี้เนี่ย ต้องขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะฮะได้มีการเปิด CI ในระดับท้องถิ่นขึ้นมาทุกแห่งแล้วเช่นเดียวกันกำลังทยอยเปิดซึ่งจะรอรับพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อโควิดได้มากพอสมควรแต่อย่างน้อยอย่างไรก็ตามในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุมชนเขตเมืองเนี่ยเนื่องจากเชื้อโควิดรอบนี้เป็นเชื้อสายพันธุ์เดลต้าแพร่ระบาดรวดเร็วมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางส่วนถ้ามีบ้านมีความพร้อมเนี่ยก็จะให้มีการเปิด HI นั่นคือ Home Isolation เป็นการแยกกักนะครับในบ้านของตัวเองนะครับแล้วแต่ว่าไม่ใช่แยกกักให้อยู่บ้านเฉยๆทาง บุคลากรทางการแพทย์ทางฝ่ายการสาธารณสุขเนี่ยจะจ่ายยาให้ท่านเลยซึ่งยาฟาวิพิราเวียเนี่ยจะอยู่ใน รพ.สต.นะครับอะไรต่างๆมีความพร้อมที่จะจ่ายยาให้พวกเราขอให้ประสานงานโดยใกล้ชิดแล้วผมก็เน้นย้ำให้ทางโรงพยาบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย บริหารจัดการในเรื่องของรถรับส่งให้มีความคล่องตัวอุดรอยรั่วอะไรต่างๆเนี่ยให้สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้นะครับโดยให้มีท่านนายอำเภอ เป็นผู้กำกับดูแลในส่วนนี้ว่าตรงไหนเนี่ยต้องการจำเป็นที่ต้องใช้รถรับส่งเนี่ยให้นายอำเภอเป็นผู้บริหารจัดการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ในการบริการพี่น้องประชาชนที่รับเชื้อครับ
ที่คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังไปนั้นคือเสียงของนายเอกรัฐ หลีเส็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับในเรื่องของการจัดตั้ง CI และก็ HI ในพื้นที่จังหวัดสตูลทีนี้ปัญหามันอยู่อย่างนี้คุณผู้ฟังคุณสุภาพรว่า
ค่ะ ค่ะ
พอการจัดตั้ง CI ก็คือ Community Isolation ก็คือการให้ชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลเพื่อให้ได้มีเตียงเพียงพอสำหรับผู้ติดเชื้อกลุ่มสีเหลืองและก็กลุ่มสีเขียวนะครับหรือว่าอาจจะค่อนไปทางเหลืองแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรที่รุนแรงมากนะครับซึ่งก็จะอยู่รวมกันเป็นของคนในชุมชนนั้นๆแต่พอเป็นเรื่องของ
ค่ะ
HI นะก็คือ บ้านฉันมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 หลายคน
ค่ะ
ทีนี้คนรักข้างบ้านเริ่มระแวงแล้ว เริ่มจะอยู่แบบเอายังไงดีอะนะจะต้องมีการดูแลยังไงในเรื่องของกลุ่มของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนคุณผู้ฟังว่าในเรื่องของ HI เนี่ยก็คือการที่คุณผู้ฟังรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านและก็ต้องทำการกักตัวป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อสู่คนในครอบครัวรวมถึงพี่น้องที่อยู่ระแวก
โดยรอบอืมค่ะ
โดยรอบด้วย นะครับซึ่งในส่วนของ HI เนี่ยมันจะมีปัญหาว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าพื้นที่ไหนนะครับแต่ว่าผมได้ยินมาว่ามีปัญหาว่าบางทีอาจจะเป็นในส่วนของการรักษาดูแลตัวเอง HI แต่พอไม่มีตังค์ออกไปกดเงินที่ตู้ ATM บ้าง <laughs> นะครับหรือว่าอาจจะเอาแวะกลับมาจากกดเงินที่ตู้ ATM แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อบ้างหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการไปกินน้ำชาด้วยกันบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เลยนะฮะมันไม่ได้เลยมันก็เลยเนี่ยเกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันว่าเอาแล้วคุณป่วยไม่ใช่เหรอแล้วทำไมอยู่ดีๆมาออกมาอย่างนี้นะครับฉะนั้นเรื่องของการดูแลนะครับนอกจากที่จะมีการดูแลรักษาแบบ
ไม่ได้ อืมค่ะ
CIHI เพื่อที่จะเป็นการลดเตียงจำนวนเตียงของผู้ติดเชื้อโควิด -19 อันนี้เอาเรื่องตัวเองมาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งภรรยาอยู่ที่โรงพยาบาลสตูลนะครับตอนนี้ณเวลานี้นะครับผู้ติดเชื้อในแต่ละรอบ
ค่ะ
ของการอยู่เวรของเวรโควิด -19 เนี่ยก่อนหน้านี้ภรรยาเคยอยู่เวรโควิด -19 ช่วงราวๆเดือน น่าจะประมาณเดือนมิถุนากรกฎาคมตอนนั้นคุณสุภพรเชื่อไหมว่าเคสของผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 มีอยู่ประมาณ 40 กว่าเคส
ค่ะ
เขาก็ต้องใส่ชุด PPE เข้าไปดูแลทำหัตถการให้กับผู้ป่วยนะครับและไม่ได้กลับบ้านเลยนะตลอด 7 วัน
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะกลับบ้านต้องมีการสวอปก่อนนะครับทีนี้
ค่ะ
พอผ่านจุดณจุดนั้นกลายเป็นว่าณวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับคุณรู้ไหมว่าจาก 40 กว่าเคสณเวลานั้นเนี่ยตอนนี้มีอยู่เป็น 80-90 เคสแล้วมั้งนะครับแล้วระหว่างที่เข้าไปหัตถการผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ย ชุด PPE มันก็ร้อนอยู่แล้วนะเข้าไปหัตถการก็เกิดความยากลำบากนะครับและต่อไปนี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็อาจจะมีความยากลำบากมากกว่านี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าผู้ป่วยวิกฤตหรือว่าผู้ป่วยที่มีไม่ได้รับวัคซีนแล้วก็ป่วยแบบรุนแรงเยอะมากขึ้นอาการรุนแรงมากขึ้นก็จะต้องมีการให้เจ้าหน้าที่นะครับพยาบาลคุณหมอเนี่ยไปดูแลอย่างใกล้ชิดอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งฉะนั้นเมื่อคุณผู้ฟังที่เป็นกลุ่มของผู้ติดเชื้อที่เป็นแบบไม่ได้รุนแรงก็คือสมมตินี่นะสมมตินะอย่าโกรธกันนะคือหมายถึงคุณสุภาพรติดเชื้ออ้าว
ค่ะ อาการรุนแรง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็ติดเชื้อไปด้วยแต่ไม่มีอาการเราไม่มีอาการพอไม่มีอาการปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
แทนที่เราจะไปอยู่กันที่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเพื่อเป็นการลดภาระของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เราก็อยู่ที่บ้าน
รักษาตัวที่บ้าน
ใช่ที่บ้านหรือว่าจะเป็น CI ในชุมชนก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นการลดภาระตรงนั้นแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่ทางเจ้าหน้าที่ทางทีมหมอครอบครัวทางอสมแนะนำไว้นะครับอย่าให้ได้ยินหรือว่าเห็นอีกแล้วว่าออกไปซื้อนู่นซื้อนี่อีก
ค่ะ คือต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองและก็สังคมด้วยนะคะเพราะว่าโรคโควิด-19
มัน ครับ
เป็นโรคติดต่อ
อันตราย
ใช่แล้วก็ใช่
ณเวลานี้นะฮะ
แล้วก็มันสามารถติดกันได้ง่ายมาก
ง่ายๆเลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของหลายๆคนเขาบอกว่าทำไมเราย้ำกันในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ครับ
เราย้ำกันเรื่องการป้องกันตนเอง เพราะว่าให้อย่างที่คุณอนุชายกตัวอย่างว่า ละแวกบ้านเรา เราก็อาจจะมองเห็นมีเชือกไปกั้นว่า
สีแดงขาวนะ
ใช่ สีแดงขาวนะคะ ไปกั้นในหลายๆพื้นที่
อืม
เป็นสถานที่ที่ห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เห็นว่ามันก็ใกล้บ้านเรามาเรื่อยๆ
ครับ
ในเรื่องของการป้องกัน โอกาสที่ว่าวันใดวันหนึ่งเราก็อาจจะมีโอกาสได้ติดเชื้อ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราฉีดวัคซีนก็สามารถที่จะลดในเรื่องของความรุนแรงของโรคได้
ครับ ใช่
ลดการสูญเสียชีวิตได้มากขึ้นนะคะยังไงก็
อืม
ขอความร่วมมือนะคะ ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
พอพูดอย่างนี้ผมนึกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยคุณอย่ากลัวว่าคุณจะติดเชื้อเลย
ค่ะ
นะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินนะสิ่งที่คุณกลัวก็คือถ้าคุณติดเชื้อสมมุติถ้าคุณติดเชื้อแล้วนี่เนี่ย
ค่ะ อย่าให้เรา
คุณจะ ต้องเป็นอะไรมากไปกว่านั้นใช่ไหมอาการก็คือต้องไม่รุนแรงและก็ไม่เสียชีวิตนั่นแหละคือสิ่งที่พอเวลาเราติดเชื้อโควิด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
-19 นะครับเราจะควรที่จะปฏิบัติอย่างไรนะครับและก็ในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าเชื้อโควิด -19 มันกลายเป็นการประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยนะครับทุกคนมีโอกาสที่จะติดเชื้อเพราะว่ามันก็เหมือนไข้หวัดนะครับพอคนนึงเป็นหวัดไอจามนะครับน้ำมูกไหลเราไปสัมผัสสารคัดหลั่งแล้วก็มีโอกาสที่จะไอจามน้ำมูกไหลเหมือนกันเราก็เป็นหวัดแต่โควิด -19 นี้เนี่ย เขาบอกว่ามันหายภายใน 14 วันนะครับซึ่งพอหายแสดงว่าโรคนี้รักษาหายแต่วิธีการป้องกันก็คือเราป้องกันอย่างไรไม่ให้เราติดเชื้อแล้วก็ป้องกันอย่างไรไม่ให้เราป่วยหนักจากโรคนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ คนที่เป็นแล้วก็ทำยังไงไม่ให้ไปแพร่ให้กับคนอื่นด้วยนะคะยังไงก็ฝากความห่วงใยกันด้วยนะคะ
ใช่ ครับผมเอาละนั่นคือในส่วนของ ช่วงของเกาะกระแสนะครับในเรื่องของการจัดตั้ง
ค่ะ
CI และก็ HI แล้วก็คิดว่าในพื้นที่จังหวัดอื่นๆตอนนี้เป็นแบบนี้เหมือนกันคุณสุภาพรมีการจัดตั้ง
ค่ะ
CI และ HI เพื่อที่จะรองรับกลุ่มของผู้ติดเชื้อที่เป็นกลุ่มสีเขียวเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนี่เยอะมากนะครับเยอะมากนะฮะเอาละช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับในช่วงของสุขใจชายแดนใต้ครับ
ค่ะ